สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมจะมารับซื้อนะครับเพื่อนๆนะ IC จอ ผมซื้อกิโลละ 100,000 บาทนะ IC จอผมซื้อกิโลละ 100,000 บาท ถ้าเพื่อนๆมีส่งมาขายให้ผมได้เลยนะ ผมซื้ออยู่ กิโลละ 100,000 นะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆมีน้อยนะครับ มี 3-4 กรัมก็ส่งมาขายได้นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมจะเอามาลองทำ Data ดูนะครับเพื่อนๆนะ ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะ IC จอ สำหรับเงื่อนไขการซื้อของผมนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆส่งมาผมถ่ายวิดีโอชั่งน้ำหนัก ผมถึงจะจ่ายตังค์นะ ไม่ใช่ถ่ายรูปมาแล้วให้ผมโอนตังค์ไม่เอานะงั้นนะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกนะครับ รับได้นะครับเพื่อนๆถ่ายรูปมาส่งมานะครับ เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอแล้วก็ ชั่งน้ำหนักนะครับ แล้วก็คิดราคาให้กิโลละ 100,000 บาทนะครับ เพื่อนๆนะ ได้กี่กรัมก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆนะ เอาหมดรับหมดนะครับ แต่ต้องแกะสะอาดแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ แกะสะอาดแบบนี้นะ ไม่ติดกระจกนะ ตัวนี้คือ IC นะครับนะ ต้องแกะแบบนี้เท่านั้นนะครับนะ โลละ 100,000 บาท ช่างเก่งรับซื้อนะครับ เดี๋ยวลองเอามาทำ Data ดูเพื่อนๆ มีเพื่อนๆท่านหนึ่ง ทักมาแล้วแหละ ตอนนั้นยังไม่รับซื้อ เดี๋ยวทักมาหาผมใหม่หน่อยนะเพื่อนๆนะ มีเพื่อนๆท่านหนึ่งมาเสนอแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวช่วยทักมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ช่องทางการรับซื้อนะครับ @ID Line นะครับ 0949068094 LINE ช่างเก่งนะครับเพื่อนๆนะ IC จอกิโลละ 100,000 แกะสะอาดแบบนี้นะครับ เพื่อนๆโอนมาผมถ่ายวิดีโอชั่งน้ำหนัก โอนตังให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆรับได้แอดมาครับเพื่อนๆครับ ส่วนวิธีการแกะนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆงัดจอแบบนี้นะครับ ให้ถึงกระจกนะครับนี่นะ งัดออกมาเพื่อนๆจะเจอแบบนี้นะครับ ตรงสีดำๆเนี่ยเป็น IC จอนะครับ เพื่อนๆใช้ไดร์ความร้อนสูงนะครับ เป่าเลยครับ เป่าจี้เข้าไปแล้วก็หาที่คีบออกนะครับ เพื่อนๆแค่นี้ก็ได้ IC จอที่สะอาดแล้วนะครับ เพื่อนๆนะ